กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการวิถี Hit Song ครับ
ครับ
ประโยชน์ของมะพร้าวนะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือมะพร้าวอ่อนแล้วไม่มีมะพร้าวอีกก็ไม่รู้อะนะแต่ส่วนมากเราก็จะซื้อมะพร้าวเผามันก็ทำมาจากมะพร้าวอ่อนนะ
อืม
มะพร้าวน้ำหอมอะไรเงี้ย นะครับมันก็ทำเป็นกะทิ นะเรื่องกะทิเนี่ยบางคราวเนี่ยก็เกี่ยวพันกับเรื่องของ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะมันก็ในพื้นที่จังหวัด ทางใต้เนี่ย นะครับก็ปลูกมะพร้าวแกงกันมาก โดยทั่วไปเนี่ยหากฝนฟ้าอากาศปกติผลผลิตกับความต้องการของผู้บริโภคก็จะสมดุลกันแต่ถ้าปีไหนนี่ฝนแล้งแมลงระบาดผลผลิตก็จะลดลงนะทางโรงงานก็จะขาดแคลนผลผลิตจึงจำเป็นต้องนำเข้าผลมะพร้าวจากประเทศที่มีมากอย่างศรีลังกาฟิลิปปินส์ บางปีเนี่ยอาจจะมีการนำเข้ามากเกินแล้วก็ซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในประเทศน้อยส่งผลให้ราคามะพร้าวในแถบ อำเภอทับสแก ขายได้ราคาต่ำเนื้อมะพร้าวอ่อนนะก็เป็นของคู่กันกับมะพร้าวอ่อน นะอันนี้คืออะไร
ครับ
นะครับ พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ